สวัสดีจ้าวันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่15มาฝากนะจ๊ะก่อนอื่นเรามาดูของวันที่14ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ วันที่14เราให้1กับ2นะจ๊ะ1กับ2ของเรามาที่เฉพาะกิจ1มาเฉพาะกิจ2มากาชาดนะจ๊ะ แล้วก็ ปกติมา2มาปกติเนาะ2มา VIP นะจ๊ะเมื่อวานนี้1เรามาแค่หน่อยเดียวเองเนาะ ส่วน ตัวเจาะของเรานะ15 16 18 25 26 28ไม่มาเนาะ มาแต่ตัวกันนะจ๊ะตัวกันของเราอยู่ที่19 19มาเฉพาะกิจ นี่คู่นี้ที่แม่หมอบอกให้ ตัดเล่นเนาะ91เฉพาะกิจนะจ๊ะเฉพาะกิจ เฉพาะกิจ ส่วนตัว9229เราเนี่ย92ของเรามากาชาด แล้วก็มา แล้วก็29มา V ล่าง แม่หมอเขียนให้เป็นสถิติให้ดูนะจ๊ะทุกคนเขียนเป็นสถิติให้ทุกคนดูในวันนี้เนาะ ทุกคนจะได้ ดูเป็นสถิตินะ ตัวเจาะของเราไม่เข้าเลยนะแต่ตัวลูกของเราเข้าที่2มาดีมากนะจ๊ะเดินดีมาก เนาะเมื่อวานมาเกือบทุกหน่วยเลยนะจ๊ะ2ของเราเนาะ มา1 2 3มา3หน่วยวันนี้เราจะได้คู่ไหนมาเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูแนวทางของวันที่15นะจ๊ะ15 เดือน 7 68นะ แนวทางรัฐบาลไทยก็ลงให้แล้วนะจ๊ะถ้าใครอยากเห็นก็เลื่อน ย้อนกลับไปดูเนาะเป็น ลงให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ฮานอยรวมนะเป็นฮานอยรวมเฉพาะกิจ กาชาด พิเศษปกติ VIP นะจ๊ะ วันนี้ให้รูดที่ วันนี้ให้รูดที่4และ5แล้วกันเนาะวันนี้เนาะ ให้เด่นที่ 4 2 4 3 4 8ให้ตัวรองที่ 52 53 แล้วก็58นะทุกคนนะ เรามีตัวกันให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ เพราะทุกอย่างมันเป็นเพราะ ตัวเลขที่ลงให้เป็นสูตรนะจ๊ะ เป็นเลขสูตรเนาะ สูตรคำนวณ เป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค ตัวกันของเราวันนี้นะแม่หมอจะให้ที่751ให้ตัดเล่นนะทุกคนนะ แล้วก็ 8 7 3แล้วก็ 6 9 7ให้ตัดเล่นนะทุกคนนะ ให้ตัดเล่นนะ ถ้าใครชอบนะจ๊ะ ส่วนตัวที่แม่หมอชอบในวันนี้นะคะ คู่ที่ชอบ ในวันนี้เนาะ ก็คือคู่นี้นะจ๊ะ ก็คือคู่นี้นะที่ลงให้นี่เนาะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ ก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ให้ทุกคนมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคน เฮงๆปังๆรับโชครับทรัพย์ วันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า